สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อ่ามาแล้วมาแล้วหวยพ่อพร หวยคนละฝั่ง ไม่ถูกใจเจ๊แดงเลยค่ะ ถูกใจเจ๊แดงเลย ชอบค่ะชอบชอบเนาะ เจ๊แดงก็ได้ซื้อไว้แล้วนะ ตัวนี้นะ เอ่อเขามาแล้วก็ไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊แดงจังสิ ปล่อยเลขค่ะ <laughs> กดไลค์ด้าน ซ้ายสุดนะคะซ้ายสุด เอ่อซ้ายท่าน ซ้ายท่านผู้ชมนั่นล่ะซ้ายสุด แล้วก็กดติดตามขวาสุดท่านผู้ชมเข้ามาติดตามนะกดค่ะ กดครั้งเดียวนะคะ กดสองครั้งกระดิ่งแจ้งเตือนเลย กดได้แค่นั้นตลอดชีพห้ามกดอีกกดติดตามนะ แล้วก็กดไลค์นี่ให้กดทุกคลิปคลิปถ้ามันขึ้นสีดำหรือสีเขียวสีฟ้าน่ะให้หยุด อย่าไปกดอีก ถ้ากดอีกไลค์มันจะหายค่ะท่านผู้ชมเนาะ <coughs> ว่ามันยังดอกเป็นกำลังใจ มาเบิ่งหลายๆ เป็นหมื่นคนเนี่ยกดไลค์แค่ว่ากี่พันคนเนาะค่ะนะหมื่นคนก็ให้ได้หมื่นไลค์แน่เนาะค่ะเนาะ <laughs> กำลังใจนี่คือกำลังใจว่ามีผลต่อการเงินนี่อย่างทั้งสิ้นค่ะ ไม่ใช่ว่ากดไลค์แล้วคุณจะได้เงินมันไม่ใช่ กดไลค์ได้กำลังใจเฉยๆไม่ได้เงินค่ะ นะคะอืม ไม่ได้ยอดเงินเลยขอบอกนะ อ่าหวยพ่อพรกับมาแล้ว งวดก่อนเพิ่นกับเขาเนาะ เขาเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง อ๋องวดเขางวดก่อนเพิ่นวิ่งแปดเพิ่นเข้าแปดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เบิ่งดีกว่าเพื่อจะได้ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการเอ่อเสี่ยงโชคในในงวดนี้เนาะ นี่หวยคนละฝั่ง หนึ่งแปดค่ะนะ ว่าหนึ่งแปดคนละฝั่ง ก่อนสิเข้ากับมาโฆษณาครีมก่อนแหน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อ่าสบู่พร้อมสบู่นะ หนึ่งเซตพันสี่ร้อยบาท หรือท่านสิต้องการตั้นนี่ก็ได้พันสามร้อยบาท ถ้าเพิ่มอีกร้อยห้าสิบรวมค่าส่งนี่นี่ นะหนึ่งร้อยบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาท ก็เป็นพันสี่ห้าสิบบาทพันสี่ห้าสิบบาทจะได้เซตนี้เลยค่ะ หรือท่านสิเปลี่ยนเป็นสบู่ขาวเป็นสบู่ส้มก็ได้ เป็นสบู่ส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำของเจ๊แดง หรือสีสร้างเป็นก้อนก็ได้เนาะค่ะ รูปลักษณ์ส่งตัวนี้ให้เลยตัวนี้ก็ของแท้เลยค่ะ นี่คืออยู่ในกล่องลักษณะนี้ของจริงของแท้ เราถอดมาเป็นเซตเฉยๆหรือจะสั่ง จังสี่ก็ได้สองกล่องต่อหนึ่งกล่อง เพราะตัวนี้มันหมดหมดแล้วเนาะค่ะเนาะเจ๊แดงก็ใช้ตัวนี้แหละ เอ่อเนื้อครีมทองคำ คอลลาเจนทองคำเนาะค่ะคอลลาเจนทองคำนะ คอลลาเจนทองคำนะเห็นไหมเป็นเม็ดเป็นเม็ด มันสีชะลอไว้ค่ะชะลอไว้แน่นอนกระปุกที่สองนี่เป๊ะเลยกระปุกแรกนี่ดี ดีประมาณหนึ่งกระปุกที่สองนี่ รับรองได้เลยเนาะค่ะ จะสั่งตัวนี้สองจะสั่งเดียวๆก็ได้แม่สบู่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ จะแยกชิ้นก็ได้แล้วก็ขายเหมือนเดิมเนาะค่ะ สนใจทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด เก้า สอง ห้า หก แปด กาแฟหัวใจ กาแฟเบาหวาน กาแฟความดันเพื่อสุขภาพ มีผลไม้ สามสิบหก ชนิด มีเห็ดหลินจือ มีงาขาว มี โอ้อีหยังมันป้องกันหัว โอ้เฉพาะหัวใจเจ๊แดงดีเนาะ นี่ไหม นี่หมากกันนี่กับหมากกันนี่ เฉพาะหัวใจเจ๊แดงรู้สึกว่ามันแข็งแรงขึ้นเนาะ งาขาวงาดำมีหมดนะคะ เนาะ มีเบิดซุอย่างเห็ดหลินจือ อีหยังก็ นะโอ้ หลายอย่างค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงอ่านบ่ได้ตาบ่เห็นหงเอาทักมาอยากให้ท่านสุขภาพดี สวยด้วยรวยด้วยสุขภาพดีด้วยเนาะค่ะเนาะ เห็นหน้ากันแน่ดิเห็นแต่สินค้าสินค้าก็ให้เห็นหน้าคนก็ให้เห็น เดี๋ยวเราไปเปิดหวยพ่อพรนำกันบัดนี้เนาะ วิเคราะห์นำกันว่าเพิ่นสิมาทางใดเอ้าเจ๊แดงเชิญชวนทำบุญผ้าป่าผ้าป่า ผ้าป่าสงกรานต์ผ้าป่าสงกรานต์เนาะค่ะผ้าป่าสามัคคีเจ๊แดงเป็นเจ้าภาพ หลักคือเก่านำถวายวัดป่าพุทธรักษาวิมุตตาราม เบอร์บัญชีอ้าวปอเปียะตื่นแล้วเหรอลูก
เออแล้ว
ตื่นแล้วเก่งจังเลย นะคะออกไปกินไก่กับพี่นะ โอเคค่ะท่านผู้ชมโอนได้ที่เบอร์บัญชีธนาคารกรุงศรีอยุธยาหกหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เก้าสองแปดสามหนึ่งทองแดงผ่องแผ้วครับ
ยาย ยาย บอกว่าไม่อยากไปดูเขาที่ห้ามนอน
ครับโอเคลูก นี่ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้แล้วก็ขยาย ในการแคปหน้าจอมือสามนิ้วลูดหน้าจอเลย มันจะแคป นะคะ ไม่งั้นก็กดสองข้างกดพร้อมกันนะคะ กดเทียเดียว หน้าจอดับนะคะ <coughs> หวยพ่อพรบ้านดุงงวด สิบหก เมษายน สองห้าหกห้า เนาะ บนวิ่งแปดค่ะ บนวิ่งแปดนะคะนะ วิ่งแปดค่ะ จับคู่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด เจ็ด แปด นะคะ นะคะ จับคู่นะคะ แล้วก็หวยคนละฝั่งค่ะ หวยคนละฝั่งเพิ่นอยากจะแดงขีดเส้นใต้ก่อน โลกลกนะ โลกตาเสียเหลือเกิน โลกตาน้ำเอ็นนี่ล่ะ ปากกานี่แหละปลายมันไงค่ะนะ ตัวหนังสือตัวเล็กปลายใหญ่ แล้วก็ เลขคนละฝั่ง ฝั่งหนึ่งมาศูนย์หนึ่งสามเจ็ดค่ะ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปด ครบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อ๋อถึงแยกตัวมาค่ะ แยกเจ็ดมาฝั่งนี้ มามาจับเป็นหลักนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สามสอง สามสี่ สามห้า สามหก สามแปด สามเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หกกับแปดอยู่ฝั่งเดียวกันบ่มานะ ตามที่พ่อพรบอก เราจำได้เนาะ ถ้าอยู่ฝั่งนี้ไม่มาด้วยกัน ถ้าอยู่ฝั่งนี้ก็ไม่มาด้วยกันน่ะ ถ้าจะหนึ่งเจ็ดกะมันก็อยู่คนละเดียวฝั่งเดียวกันไม่มาได้ มันจะมาเจ็ดสองมาได้ เจ็ดห้ามาได้เจ็ดหกมาได้ อ่านี่ค่ะสามตัวเพิ่นก็มีหนึ่งสามแปด สองสามแปด เพิ่นเด่นที่แปดสามแปดค่ะท่านผู้ชมเพิ่นวงไว้ไหม อ่าแล้วก็สี่สามแปดห้าสามแปด ถือตัวเจ๊แดงมักนะ เจ๊แดงมัก ชัดมักแน่มักคักมักแน่เนาะค่ะเนาะศูนย์แปดก็ชอบค่ะศูนย์แปดก็ชอบเนาะ ถ้ามาศูนย์มันก็น่าจะมาศูนย์แปด ถ้ามาหนึ่งจะมาหนึ่งแปดตัวเก้านี่บ่ ถ้ามาสามก็ต้องมาสามแปดอ่านะคะ จะมาด้วยกันได้มาด้วยกันกันได้เนาะเจ็ดกับแปดเนาะ ข้างล่างเพิ่นบัดนี้ ตาเห็นหงมาเนาะซูมหลายก็สิบ่เห็นเบิดซุตัวเนาะค่ะเนาะ น่าจะดีนะ ผู้เฒ่าสิตาบ่เห็นเด้ค่ะผู้เฒ่านั่นน่ะ นี่ค่ะ เอาไปเบิ่ง หนึ่งสามแปดสองสามแปดสี่สามแปดห้าสามแปด ศูนย์แปดหนึ่งแปดสามแปดเจ็ดแปดกระเด็นที่สามแปดค่ะข้างล่างวิ่งข้างว่าล่างเด่นเด่นแปดกับสองค่ะ จับตัวเดียวก็คือสามสองกับเจ็ดแปดเนาะค่ะ มันหวยคนละฝั่งตัวมาตัวที่มันนี่ สองสี่แปดนี่มาตัวเดียวมาไม่ได้ทั้งสองตัวเนาะค่ะมาได้ตัวเดียว สองสี่แปดเก้านี่ กับศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ดนี่มาได้ตัวหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะจับอะไร จับสามสองเหรอ สองสามสามสองเจ็ดแปดเพิ่นกลับเพิ่นจับสลับกันมาเนาะค่ะตัวนี้ก็จับสลับเพิ่นถึงบ่ถูกในหนึ่งแปดงวดว่างั้นนะ เพิ่นต้องจับทั้งนี้ไปทั้งนี้งวดว่างั้นเนาะเพิ่นไปจับย้อนหลังคือคือเลขตัวนี้จับมา อ่าเอาตัวนี้เป็นหลักอ่ะ มันก็เลยออกเพิ่นให้แปดหนึ่งมามันก็เลยออกหนึ่งแปดนะ ที่จริงเราต้องจับทางนี้ไปทางนี้จับซ้ายไปขวาจับซ้ายไปขวาอันนี้เพิ่นจับขวามาซ้ายก็คือเจ็ดแปด สองสามอ่าไอ้ สามสามสองเออ ที่จริงเขาว่าตั้งจากตั้งนี้เนาะ สองศูนย์สองหนึ่งสองสามสองห้าสองหกสองเจ็ด เออถ้าจับทางนี้ก็จะเป็นเจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าถ้าใครชอบเจ็ดชอบแปดเนาะ ก็ศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้า โอ้ทางล่างมาก <coughs> พิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชม มาเจ็ดก็คือเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดสองแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ แค่นั้นเนาะ เจ็ดศูนย์ก็มาด้วยกันไม่ได้เพราะมันมาตัว เจ็ดหนึ่งก็ไม่ได้เจ็ดสามก็ไม่ได้เจ็ดห้าก็ไม่ได้เจ็ดหกก็ไม่ได้เนาะ เพราะมันมาตัวเดียวค่ะมาตัวเดียว อืม นี่แหละสาเหตุที่ว่า สี่ตัวนี้มาตัวเดียว หกตัวนี้มาตัวเดียวนะคะ จับคู่จับคู่เอาแล้วตามใจมักเนาะมันมาได้เสมอไม่มีใครสามารถรู้ได้ นะคะเพราะว่าเซียนไหนๆเพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นจั่งเฮ็ดเพื่อมาเพิ่นวิเคราะห์แล้วมันน่าจะมาความน่าจะมาความน่าจะไม่มานะคะเป็นคือความ คาดการณ์คาดคะเนบ่มีหม้องใดดอกที่ให้ถูกนะตลอดนะถ้าให้ถูกตลอดเนี่ยรวยแล้วค่ะท่านผู้ชมอ่าให้มาเป็นคนที่ชอบหวยมักหวย คนที่ชอบหวยคอหวยนะ อ่า เพิ่นก็วิเคราะห์เป็นเพิ่นก็เบิ่งเป็นอยู่ดอกก็คอหวยนั่นน่ะ ไอ้ที่พวกบ่คอหวยพอกำกานี่เพิ่นจังโอ้ยหลายโต จักสิซื้อตัวใดบ่เป็นดอกอันนั้นคือเพิ่นบ่วิเคราะห์บ่แม่นเซียนหวยอย่างแท้จริงคือเฮาเนาะค่ะเนาะเฮาวิเคราะห์ไปคิดวิเคราะห์มาก็ซื้อบ่ถูกซ้ำย้อนเก่งกว่าตัวเลขให้ตรงๆจังซี้วิเคราะห์หลายจนมันมันไม่มีมันไม่มีซื้อออกมาก็นั่นน่ะอ้าวเซียนหวยตายเพราะหวยอ่ะแต่ว่าหลายๆท่านเพิ่นเพิ่นฉลาดเพิ่นก็วิ่งเอาเนาะ <coughs> ข้างบนมาแปดก็ต้องวิ่งแปด มาแปดอะไร คนอื่นมาอะไรเฮาก็จับไปใส่คันคนอื่นมาสามเฮาก็จะไปใส่จับ แปดสามคันคนอื่นมาหนึ่งเฮาก็แปดหนึ่งคนอื่นมาศูนย์เฮาก็แปดศูนย์ไปจังซี้นะคะท่านผู้ชมก็ต้องมองหลายๆคนหลายๆท่านเด้เนาะ อืมข้างล่างมาแปดกับสองเนี่ยตัวเดียวกันมาแปด แต่ <coughs> มันอาจจะไม่มาด้วยกันมันอาจจะไม่ถูกก็ได้ ถูกบนไม่ถูกล่างถูกล่างไม่ถูกบนก็ได้เนาะอ่า แต่ว่า หวยทุกมื้อนี่มาตัวใดก็นำกันออดหลอดออดหลอดเนาะห้าก็บนห้าบนห้าล่างหนึ่งก็หนึ่งบนหนึ่งล่างเจ็ดก็เจ็ดบนเจ็ดล่าง งวดนี้แปดมาแห้งแปดบนแปดล่าง สิได้ถูกทั้งล่างทั้งบนนะคะท่านผู้ชมเนาะ ซื้อหวยตัวลอตเตอรี่ก็ ห้าสิบใบร้อยใบก็ยังบ่ถูกกันอยู่ เนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางสำหรับข้อหวยผู้บ่มักหวยอย่ามาว่าให้กันค่ะคุณไม่ชอบคุณก็ไปดูหนังฟังเพลงเนาะค่ะเนาะมีหลายคนอยู่เด้ค่ะที่ที่ที่คอมเมนต์อ่ะสิ่งที่ ไอ้ไม่ดีขึ้นมานะ คุณไม่ชอบหวยคุณเข้ามาดูทำไม นะมาว่าให้คนอื่นทำไม อ่าคุณก็ไปดูหนังฟังเพลงของคุณเป็นหมื่นๆแสนๆช่อง YouTube นะ คุณชอบอะไรคุณก็ไปหาดูคุณไม่ชอบเลขคุณว่าให้คนอื่นแล้วคุณมาดูทำไมไม่ชอบเลขน่ะนะ อ่างมง่ายงม อันงมอีหยัง งมง่ายมั่วเมา เออว่าให้เฮา คุณไม่งมงายคุณก็อย่าเข้ามาดูไม่ เนาะ คุณไม่งมงายหรอกแต่คุณมาดูของเราไร้สาระนะ มันไร้สาระนะสำหรับคนที่ไม่ชอบตัวเลขนะ คนที่บ่เล่นเลขคนที่ไม่ชอบนะ ก็ดูไร้สาระเออ แต่ของพวกเฮามัก เป็นคนที่มักตัวเลขมักเสี่ยงดวงมักเสี่ยงทาย อ่า ชอบการเสี่ยงทาย ชอบการเสี่ยงดวง มันตื่นเต้นดีเนาะค่ะได้ลุ้นสิบหกมื้อออกมันคือความสุขของพวกเราเนาะค่ะ มันคือความม่วนของพวกเราเนาะ เออ ชอบทางไหนไปทางนั้นนะคะชอบทางชอบหวยมาทางนี้ค่ะเนาะค่ะเนาะ อ่ะรวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ วันวันที่สิบหกเมษายนเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับเนาะค่ะ มาบ้านเฮามาเมียนเฮาก็ดีใจเดินทางกลับไปก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เอ่อเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยในการเดินทางเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความไม่ประมาทค่ะ แล้วก็ถึงกาลเวลาถึงเราไม่ประมาทขนาดไหน คนอื่นก็ยังมาเบียดเบียนเราอยู่ก็ ก็ยอมรับเนาะค่ะยอมรับมามันถึงคลาดถึงคราว ถูกจังหวะถูกโอกาสที่มันจะเกิดมันจะเป็น กับมีสติค่ะ มีสติให้จุดสติดีทุกคนมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะคะนะไม่ว่าท่าน ไปหรือว่าท่านดูท่านที่ไม่ดูเนาะคือสติทุกคนต้องมีสตินี่มันจะแคล้วคลาดปลอดภัยเบิดทุกคนเลยค่ะ อีกเรามีสติอีกคนนึงไม่มีสติมันก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะ ก็ขอ เกิดอะไรขึ้นก็ขอให้มีสติเนาะ ให้มีสติก็คิดว่ามันเป็นธรรมดา เออเป็นธรรมดาเฮาก็รักษาเอาตัวรอดเป็นยอดดีก็เกิดอะไรขึ้นก็ รักษาไปตามนั่นๆนะคะเนาะ ก็ยอมรับเนาะก็ยอมรับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มา อ่าระลึกถึงคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาสิไปไสมาไสยกมือใส่หัว ให้นำเหลื่อมนำสู้นำเหลื่อมนำ คำก็ของไอ้ เนาะ เฮาก็ นับถือ ความเชื่อประมาณนั้นล่ะอ่าท่านผู้ชมเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีที่สำคัญขอให้รวยๆในวันที่สิบหกนี้นะคะรวยๆกันทุกคนค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย